โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้ที่นอนแล้วครับ วันนี้เราก็ไม่ได้กลับบ้านนะครับ นี่เราได้ที่นอนแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวดูผมได้ดูบรรยากาศที่ผมมานอนกันนะครับ นี่โชกุนเขาบอกว่า เขาอยากนอน
นี่
อะไรนะใต้ท้องใต้ท้องทะเลใช่หรอเออจะนอนหิมะอ๋ออยากนอนหิมะ
นี่เดี๋ยวดูทุกคนป้าผมมาจะให้ดูทุกคน
ดูอะไรอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
อ๋อมันมีมันมีแบบว่าหิมะ แล้วก็บ้านการ์ตูนเด็กใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อมันก็มีหลายอย่าง
บ้านเจ้าหญิงเจ้าหญิง
แต่มีบ้านเจ้าหญิงด้วย นี่แล้วผมจะให้ทุกคนดูว่าใครบอกว่าชีวิตลิเก สบายไปผมจะให้ดู ว่ามันเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราไปเล่นลิเกมานะครับ แล้วก็ฝนตกแบบกระหน่ำเลยนะ แล้วเดี๋ยวดู ดูนะครับทุกคน
แม่คนด้วย
นี่เป็นไง นี่แล้วก็มาตากกันอย่างนี้เลยนะฮะ เพราะว่าไม่มีที่ตากนะครับ บ้านเราก็ไม่ได้กลับนะครับบันดงบันไดนี่เป็นไง ตากแม่งไป นี่ อันนี้เน็ตหัวมอนผมเปียก แล้วดูในรถ เป็นไง เป็นไงครับ
โอ้โห
เป็นไงครับ นี่รถหรือราวตากผ้าเนี่ย เพราะว่ามันใส่ไม่ได้นะ แล้วก็ไปจ้างเขาซักอีกนะครับ ไอ้ชุดลิเกที่เหลือก็ไปจ้างเขาซัก แล้วก็ อันนี้ก็เอามาตากเอง เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ
รถของเล่นผมเนี่ย
เอาไปซักแล้วแล้วมันไม่ ถ้าเกิดเอาไปซักแล้วแล้วมันแห้งไม่ทันอย่างเงี้ย เราก็ไม่มีใส่ไง
รถ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บเอาไว้เอาเนี้ยไปตาก
รถของเล่นผมเนี่ย รถของเล่นผม
นะครับแล้วเดี๋ยว ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ